น้องเล็กเป็นไงบ้าง
ฉันกับเอลิสันเกลี้ยกล่อมจนเขายอมไม่รับผิดแล้ว
ฝ่ายโจทก์จำเลยจะสรุปสำนวนคดี หวังว่าพี่ใหญ่จะเกลี้ยกล่อมคณะลูกขุนได้ ศาลที่เคารพและคณะลูกขุน จากปากคำของนางสาวเอ็มจำเลยและพยานต่างๆ เราเข้าใจกันดีว่าจำเลยชอบนางสาวเอ็มมาก ไม่เพียงเห็นเธอเป็นเพื่อนสนิท แถมยังเป็นนางฟ้าในดวงใจซะด้วย ส่วนนางสาวเอ็มเห็นเขาเป็นเพื่อนที่ไว้ใจมากที่สุด คดีนี้ที่น่าโกรธมากที่สุดก็คือจำเลยหลอกใช้ความไว้วางใจที่แสนบริสุทธิ์ของนางสาวเอ็ม ไม่เพียงเท่านั้นเขายัง ฮะ
อ้าว โจทย์มา ศาลที่เคารพ ขอโทษค่ะ ฉันปรักปรำซ่งจี เขาไม่ได้ข่มขืนฉัน เขาเป็นผู้บริสุทธิ์
ศาลที่เคารพ เนื่องจากพยานสำคัญในคดีกลับคำให้การกระทันหัน ฝ่ายโจทก์ขอเลื่อนคิวไต่สวนค่ะ
อนุญาต
ศาลสูง
นางสาวเอ็ม จากปากคำใหม่ของคุณ คุณมีเพศสัมพันธ์กับซ่งอิงจีผู้เป็นจำเลยด้วยความเต็มใจ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเป็นความสมยอมของฉัน
ฮะ
ฉันกลัวว่า พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้ว แฟนหนุ่มของฉันจะทิ้งฉันไป ก็เลยปรักปรำซ่งอิงจี
ศาลที่เคารพ หมดคำถามค่ะ
ทนายจำเลยจะเพิ่มเติมไหม
ศาลที่เคารพ ไม่มีเพิ่มเติมค่ะ
ทั้งสองฝ่ายสรุปได้หรือยัง
ศาลที่เคารพ เพื่อแสดงถึงความยุติธรรมของกฎหมาย ฝ่ายโจทก์ขอถอนฟ้องข้อหาทั้งหมดที่มีต่อจำเลยซ่งอิงจี
ศาลขอประกาศปล่อยตัวจำเลยซ่งอิงจีทันทีเลิกศาล
เอลิสัน ยินดีด้วยนะ ครั้งนี้ไม่รู้แพ้ชนะกัน ไว้ครั้งหน้า
ยินดีเสมอ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ น้องเล็ก <laughs> ปลอดภัยแล้ว อีน้องบ้า
เอ้ย พี่ใหญ่ ขอบคุณมากครับ
มีคนหนึ่งที่นายต้องขอบคุณ พี่เกรซของนายไง
ขอบคุณพี่สาว
อืม
悲伤就不能继续，还说相遇在为时，相识总会下雨，到底怎么才一直相爱？有谁能？